รีบซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามาได้เลย แล้วก็แฟนๆที่กำลังรับชมไลฟ์สดในตอนนี้นะครับคนไหนที่ยังไม่เข้ากลุ่มปิดนะครับเชิญได้เลยนะครับแฟนๆครับ
ขอบคุณบริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับวันนี้มอบสิ่งดีๆนะครับและร่วมถ่ายภาพด้วยบนเวทีนะครับไปบอสโจเจ้า เอาผู้จัดการมาเดียวเจ้าเป็นผู้ถือไม้ละเจ้าจากรายละเอียดไม่ยุหันไม่ยุหัน เอายื่นไม้ให้
ครับอันนี้คือขอบคุณบริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับผู้สนับสนุนในการจัดงานเปิดฤดูกาลในค่ำคืนวันนี้นะครับร่วมกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ขอบคุณครับสำหรับนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี นะครับส่วนผู้สนับสนุนของสาวน้อยเพชรแพงเดินทางกับเรานะครับในฤดูกาลนี้ กะทิอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก นะครับแล้วก็อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์สินค้าดีนะฮะ ครีมนวดผมทรีทเมนต์กรีนไบโอ มีจำหน่ายนะฮะอยู่ทุกเซเว่นเลย200กว่าล้านซองนะครับสินค้ามาแรงเลยนะครับฝากไว้ด้วยแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อีกหนึ่งเครื่องดื่มนะครับสินค้าที่ขายดีอันดับหนึ่งในประเทศไทยเครื่องดื่ม M100 M150 นะครับ M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยคนเกินร้อยนะครับพี่น้องครับฝากแฟนๆสนับสนุนสินค้า นะครับ ที่สนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันแล้วกันครับ ตอนนี้คือสิเบิร์ดแล้วครับพี่น้องครับฟ้าฝนเฮาบัดนี้เฮาคือสิมวนจนสอดแจ้งจนวินาทีสุดท้าย นะครับมื้ออื่นครับหลังจากจบนี้แล้วพรุ่งนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราไปทำการแสดงที่งานแข่งเรืออำเภอกุมารไสยจังหวัดมหากาฬสินธุ์จังหวัด กาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ อันไปงานอันเดียวกันครับงานอันดอกเหมยครับอันแสนสถานเมื่อคืนเมื่อวานนี่ล่ะ แต่ว่าอันนั้น กรรมการเพิ่นบอกกันผู้จ้างว่าสิดูเนี่ยความปลอดภัยอย่างดีเด้อหมอลำบานาเพิ่นว่า เมื่อนี้เป็นม้วนแค้นเดินแสดงอยู่หัน มืออื่นเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับงานแข่งเรือนะครับแฟนๆกาฬสินธุ์พบกันนะครับพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางลงกรุงเทพครับ22นะครับเดินทางวันต่อวันเราไปถ่ายทำละครทางช่องวันนะครับช่องวัน31กับละครที่มาแรงเรตติ้งสูงในตอนนี้ครับกับละครสงครามหมอลำเนี่ย นะครับเรื่องสงครามหมอลำ กำลัง on air ใช้ ในช่องวัน นะครับแล้วอีกผลงานที่ นะครับผลงานชิ้นโบแดงของสาวน้อยแพง ในตอนนี้ครับนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ตอนนี้ก็ยังฉายอยู่นะครับยังฉายอยู่2 เดือนกว่าแล้วนะครับเพียง39 บาทเท่านั้นเพียง39 บาทเท่านั้นนะครับแทบทุกโรงภาพยนตร์ในตอนนี้ฝากแฟนๆนะครับร่วมสนับสนุนมึงกันได้เลยวันนี้ขอบคุณไปยังพี่ดิวธีรพัฒน์นะครับโอ้ สีบ้าพี่พ่อน้องแต่งหน้าเขียนคิ้วเรียบร้อยแล้วคุณนะ ฝากแฟนๆกันแล้วกันนะครับมีเพื่อนตามเพื่อนมีพี่ตามพี่มีน้องตามน้องนะครับไม่กี่อึดใจรอเท่านั้นผลงานการแสดงเราก็จะเริ่มขึ้นแล้วครับฝากไว้นำในฤดูกาลนี้กับลำเพลินเต้ยเสด็จปี 2568 ถึง 2569 ครับ
เครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยกะทิสดแท้ 100% ตราอร่อยดี อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกกรีนไบโอทรีทเมนต์ครีมบำรุงเส้นผมที่ทุกคนไว้ใจ ทำสีดัดหรือผมแตกปลายครีมบำรุงผมที่ดีที่สุดต้องนี่เลยกรีนไบโอ สาธุเด้อ ศิลปินลูกเต้าศิษย์น้ำพอกอน้ำคู่ บอกให้ได้ลบหลู่คู่บาอาจารย์ได้ประทานเอาความรู้ให้ ลูกนี่ขอยกไว้เทิงเก้าเทิงหัว
เมืองผาพมก็เตรียมพร้อมอุ่นแข่งบังไฟแสนคนทั่วแดนรอเบิ่งกันเต็มที่ อีกเมืองฟ้าแดนเสียงเอียนพี่องค์พญาก็ได้ข่าว หัวใจจมเจ้าเจ้าเตรียมเข้าแข่งขันซะแล้ว นำพาพี่น้องมาพบกับเจ้าชายจากเมืองเสียงเหียนเมืองฟ้าแดน ส่วนเจ้าเมืองเสียงเหียนมอบหมายหน้าที่กับ พระเอกรัตนบุรีรับบทเป็นเสียงเหียน ส่วนเจ้าชายเมืองฟ้าแดนมอบหน้าที่กับพระเอกแซมธนชัย เอาขอเสียงคนพยานฝนดังๆนะ
สวัสดีค่ะ ไม่ไรถ้าเราตั้งใจไม่ไกลสักครู่เกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเสมออุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอรู้ไว้แต่เธอว่าฉันทุกกรณีน้ำตารินกินพร้อมกันทุกเมื่อก่อนเกลือลดความกล้อยอมพลี ใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อเมื่อไม่เห็นที่ดิ่งเหล่านางเงาหน้าตาเศร้าเออรักสังหอยเทสายตาใจบุญมองว่าเงยโอ้เอ๋ยพี่ซ้ำน้ำโอ้เอ๋ยพี่ซ้ำน้ำพลอยอยากเอาถอยอยากพี่น้องอีกคนจนทั้งแม่เอาแรงใจอยู่คอยรับรู้รับเต็มที่กว่านี้จนท้องพี่เลี้ยงไรกองหนุนย้ำจะหนุนต้นเทศสีเหลี่ยเมื่อถึงไอ ปัญหามากมายเท่าไรจะกันทั้งมันเราสู้ใครใครลบหลู่เราโดนเขาบ่นช่างเขาทุกอย่างว่าสามสู้ทุกอย่างมีอย่างเราตั้งใจสู้เขาเหมือนนกน้อยทำรังขอตัวแต่เพนจะเป็นขวัญใจคนจนแต่ก็ทนคนตามัวอย่ากลัวพี่อย่ากลัวเชื่อเธอจนหัวน้องเป็นแรงใจ ขอเลี้ยงไก่เป็นแรงใจยังไงขอเลี้ยงไก่เป็นแรงใหญ่เป็นแรงใจให้พ่อแม่ยอมแม่ตามันหากพี่นั้นหากพี่รักพี่
เอายาวน้ำกันต่อค่ะพี่น้อง ขอเสียงคนบยานฝนได้แล้ว นี่แหละมันใจใจ ดูนั่นละมันเป็นแฟนเราอยู่บนเทียงนาน้อยกอดอ่อนซับอ้อยไม่เกรงใจต้องพี่บ้างเลยเจ็บมันปวดเหลือแสนเห็นเขากับแฟนของเราเยอะเย้ยจูจีกันอยู่เทียงนาไม่กล้าฟ้าดินบ้างเลยเขาทำกันอย่างเปิดเผยเขาทำกันอย่างเปิดเผยน้อยจังเลยเจ็บเพราะเทียงนา แน่พี่จ๋าเครียดให้เขาก็ต้องเล่นอย่าฟังเพียงน้ำหลังน้อยให้มุนคิดว่าให้มุนเห็นหน้าเคียงอยากยิงเสียงแน่วันอยากที่ลงไปใกล้กินคนหลอกแค่แฟนของน้องเขามีหักไหมหักกันไปอยู่เทียงอีน้องให้มาแห้งเสียให้น้องบูชาเจ็บผู้ราชาเสียให้น้องลงรักอายก็ไม่มองเห็นเกิดเป็นระเมนฟองที่เคยบอกเอียงหน้าน้อยทำเจ็บและก็ตกจนตรอกย้อนอายหอ เขาอยู่เทียงน้อยเอ้าเทียงนาน้อยตอนเจ็บพอเทียงนาน้อยอายนะคอยอยู่เทียงนาน้อยเอาไปมาดัง ดังสะดุดเมื่ออุ่นอีจูจีกับเขาคนเจ็บอกน้ำตาตกเป็นตัวเราดังแมงเงา น้ำตา ยืนร้องไห้ข้างหอ ใจตนพระกระเดาข้างนอกต้องพร่ำพร่ำทำคำยังของพ่อ เจ้า ขอบคุณพี่พึ่งค่ะ แน่พี่จ๋าเกียรติให้เขามาสร้างเลยนะอย่ามาเพียงนั้นละที่มาแห่งผมเห็นหน้าแห่งเคียง สัญญาล็อกพอดีบ่มองแห่งซ้ำความบันช้ำกลายเป็นของเพื่อน เห็นนั่งถึกซองขอไก่เคียงมองนั่งถึกซองขอไก่เคียงมองเคียงน้ำนอนก็เจ็บไปก็แล้วเจ็บไปเจ็บไป ก็เจ็บไป ขอบคุณนะคะ